นะฮะ
นี่แล้วก็เจอ
อันนี้
กลางคืนลมดีมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ Chonburi Mountain แล้วนะครับ กำลังขนของ เขาก็จะมีรถให้นะ ต้องขนของเอง ไปเดี๋ยวขนของกันก่อน ตอนนี้เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อย ค่าที่พัก ที่นี้เท่าไหร่ครับคุณบวี
250
หัวละ250 บาทนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดใช้แอร์ด้วยล่ะครับ
ไม่รู้
แอร์200แอร์เพิ่ม200เขามีอุปกรณ์เต็นท์อะไรให้เช่านะพัดลมอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ ลานก็เป็นลานปูนนะอย่างที่เห็น
ลานปูนลานหญ้าลานหิน
ลานปูนลานหญ้าลานหินนะครับ เดี๋ยวรอตอนนี้ร้อนมากเดี๋ยวรอ เย็นๆหน่อยเดี๋ยวพาไปเดินเก็บดูบรรยากาศนะฮะ
ไม่รู้ใครทำตกไว้จะเก็บให้ดูนะฮะ
ไม่รู้
นะฮะ
นี่แล้วก็เจอเจ้าถิ่น
อันนี้คือ เขาบอกว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยง ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าลานอันนี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะคะอันนี้คือเจ้าของเต็นท์ฮะไอ้เจ้าของลานฮะ เขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะฮะเขาเป็นเจ้าของลานฮะ
กิน คุณปวีก็ไอ้นี่ด้วยนะแหม
ฮะ
มีอาหารแมวพร้อม เป้าหมายที่สองคุณปวี สาวส้ม
กินไหม
สาวส้ม
เฮ้ยเจ้าจอมเจ้าจอมกินด้วย
อ๋อ
ตาเขาสีตาสวยมากเลย
ข้อเสียหนึ่งอย่างของที่นี่คือ ตอนเย็นๆจะมีคนเข้ามาขี่เจ็ตสกี
สอง
ซึ่งบอกเลยเสียงนี่ รำคาญโสตประสาทมาก กลางคืนลมดีมาก โอ้ลมแรงนะเนี่ย
แรง
สภาพเต็นท์เช้านี้ เมื่อคืนฝนตกลมแรงมาก คุณวี
เช้าแล้วนะคะ
เบาๆครับ <laughs> เขายังนอนกันอยู่นะฮะ
อีก 2 นาทีเสียงดังได้
เดี๋ยวแบ่งนะ เดี๋ยวคุณวีพาไปเดินชม
ลืม
บรรยากาศยามเช้าของลานกางเต็นท์ชลบุรีเมาน์เทน ไปถ่ายตรงไหนก็ไป
ต้องไปเดินถ่ายตรงสะพานนู้น
อันนี้เป็นอะไรครับคุณปวีโซนนี้
อันนี้เป็น บ้านกระโจมนะคะใช่บ้านสามเหลี่ยมหรือบ้านกระโจมอ่ะ
บ้านกระโจม คืนละ
1,400
1,400 บาท
ใช่แล้ว
บรรยากาศ
มีเรื่องอ่านปะ
เดินไป ตรงนี้เป็นจุดที่จะลงไปไอ้นี่
ขออนุญาตนะคะเข้าเลย อ่ะได้แล้วอนุญาตแล้ว
จะมีเรือ เรียกให้เราพายนี่
เอ้ายังไม่ได้
อยู่นี่ นี่อันนี้พายฟรีนะครับ